สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำ เอฟ ซี แม่นางตองอู มื้อนี้แม่นางตองอูออกมาแล้วจ้าพี่น้องค่ะ เอฟ ซี ว่าแม่นางตองอูอยู่ไสน้อ คือคิดฮอดคิดถึงแท้แม่นางตองอูอยู่ อยู่หม่องใด แม่นางตองอูอยู่ที่ สวนสับปะรดพันแตงโมยักษ์ค่ะมาเฮ็ดงานอยู่นี่หลายเดือนแล้ว ฝั่งด้านหลังของแม่นางตองอูก็เป็นสวนมังคุดสวนทุเรียนจ้า เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำกระถามเขามาหลายหลายว่าแม่นางตองอูจะไปขึ้น อ่าเวทีสาวน้อยอีกบอ แม่นางตองอูคงจะไม่ได้ไปเนาะแม่นางตองอูกะ จะอยู่ในจุดนี้ทำงานอยู่ที่อ่าสวนสับปะรดช่วยพี่สาวน้องบีมแต่ว่ากะตองอูก็บ่ลืมบุญลืมคุณค่ะขอบคุณไปทางบอสขอบคุณไปทางซอขอบคุณไปทางคุณแม่สุภาพแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับที่ผ่านมาปลื้มจิตปลื้มใจมากบ่ลืมบุญลืมคุณค่ะ ขอบคุณบอสโจขอบคุณซ้อนนุชค่ะ ที่เพิ่นให้โอกาสตองอูได้ไปยืนอยู่บนเวทีที่อันสูงเกียรติณจุดนี้แล้วก็ได้มี เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำ อ่าที่น่ารัก คอยสนับสนุนและคอย เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ตลอดมาจ้ะแต่ว่ามื้อนี้ก็ขอขอบคุณคุณแม่นะคะขอบคุณคุณแม่ Laa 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 ชีวิตต่างแดนที่ ส่งของขวัญมาให้ คุณแม่มาที่ วงสาวน้อยก็ไม่ได้เจอตองอูก็คือแบบ ชีวิตเนาะ ก็ มันมันสับสนด้านด้านชีวิตเรื่องชีวิตส่วนตัวและครอบครัวก็เลยเดินเดินออกมาอ่า พักเหนื่อย แล้วก็ ด้านคุณแม่พร้อมทำมาสมัยตอนนี้ก็คือโอเคแล้วตองอูก็เลยมารับจ้าง รับจ้างอันนี้ไปก่อนเบิ่งงานเบิ่งหยังไปก่อนนะคะอยู่จุดนี้วันนี้เรามาดูของขวัญจากคุณแม่ Laa laa ที่ส่งมาให้นะคะของมาหอดแล้วจ้า <laughs> ของมาถึงเรียบร้อยแล้วจะมาแกะกล่องกันนะคะว่าในกล่องคุณแม่ส่งอะไรมาให้ สถ สถานที่ก็อาจจะบ่อันนี้ประใดนะคะแต่ว่าบรรยากาศดีๆบรรยากาศสดใสมาก เดี๋ยวจะแกะกล่องให้ดูนะคะว่าด้านใน เป็นอะไรคุณแม่ส่งอะไรมานะคะ เดี๋ยวดูก่อนว่า คุณแม่ส่งอะไรมาให้ อันนี้ส่งส่งมาจากฟินแลนด์เลยนะคะแล้วก็ เพื่อนสาวก็ส่งต่อมาให้นะคะ เพื่อนกุ้งเป็นคนส่งมาให้อีกรอบนึงขอบคุณเพื่อนกุ้งด้วยที่เป็นธุระให้นะคะ โอ้ยคือติดแน่นนา โอ้ยคุณแม่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณแม่ค่ะขอบคุณคุณแม่ Laa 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 ชีวิตต่างแดนขอบคุณคุณแม่ Laa laa ค่ะโอ้ย สีสันสดสวยเลยค่ะพี่น้อง สวยมาก พี่น้องค่ะ เอ็น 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 พี่น้องโอ้ย เซอร์ไพรส์มาก ขนาดตองอูมาทำงานอยู่ที่ สวนสับปะรดคุณแม่ก็คิดถึง ส่งของฝากมาให้ ขอบคุณคุณแม่มากๆค่ะขอบคุณความหักความแพงค่ะขอบคุณคุณแม่ Laa laa ชีวิตต่างแดน ที่ ส่งกระเป๋าสวยๆมาให้นะคะ เดี๋ยวตองอูจะ อ่า จะพาไปดูบรรยากาศไปดูสับปะรด สับปะรดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยค่ะสับปะรดพันธุ์แตงโมแต่ ไม่ใช่สับปะรด เพราะว่าทำไมไม่ใช่สับปะรด สับปะรดพันธุ์นี้ลูกใหญ่เปลือกบาง หวานฉ่ำอร่อย พี่น้องเดี๋ยวตองอูจะพาไปเบิงจ้า ขอบคุณกระเป๋าจากคุณแม่จ้าขอบคุณค่ะ ขอบคุณความหักความแพงจ้า ขนาดตองอูบ่ได้อยู่บนเวทีอยู่บ่ได้ไปแสดงอยู่ในวงสาวน้อยคุณแม่กะ รักและเมตตาส่งของขวัญมาให้ขอบคุณคุณแม่ Laa laa ชีวิตต่างแดนจ้าขอให้โด่งๆดังๆขอให้ร่ำขอให้รวย เหตุสิ่งใดประการใดก็ขอให้สมมุ่งมา่ปรารถนารวยๆเฮงๆดังๆปังๆนะคะแม่เดี๋ยวตองอูจะพาไปชมบรรยากาศค่ะไปดูค่ะว่าต้นสับปะรดของเราเป็นแบบไหนอืมเพิ่นคือว่าทำไมว่าสับปะรดพันยักษ์ เรียกว่าพันแตงโมไปเบิ่งกันจ้าเดี๋ยวตองอูจะพาไปดูจ้าไปค่ะ เขียวชอุ่มงามตามากเลยจ้า สวนสับปะรดของเราสวยๆเลยจ้าสับปะรดพันแตงโมยักษ์จ้า เดี๋ยวตองอูจะพาเดินชมสวนจ้าเดี๋ยวพาไปเบิ่งลูกสับปะรด ใหญ่ นะคะลูกสับปะรดพันแตงโมยักษ์ไปดูกันเลยค่ะ เดินมาเรื่อยๆเรื่อยๆจ้าต้นมังคุด ต้นมังคุดต้นทุเรียนจ้า เมื่อกี้นี้อีกสวนหนึ่งนะคะอาถัดมาฝั่งนี้ก็อีกสวนหนึ่งจ้า สับปะรดกำลังเป็นลูกจ้า บรรยากาศสวยมากจ้าสวนสับปะรด นู่นจนถึงนู่นเลยจ้า สับปะรดพันธุ์แตงโมยักษ์จ้า ส่วนพี่สาวของ น้องบีมจ้าที่ทำงานของแม่นางตองอูจ้า นี่จ้า บรรยากาศดีมากๆ ไปจ้ะพี่น้องเดี๋ยวตองอูจะพาไปเบิงลูกสับปะรดที่ ใหญ่อลังการใหญ่ที่สุดในประเทศไทยจ้า สับปะรดพันธุ์แตงโมยักษ์ ลูกใหญ่เปลือกบาง รสชาติหวานฉ่ำไม่กัดลิ้นจ้า เดี๋ยวจะพาไปดูจ้ะ ลูกหนึ่งหนัก สี่ สี่ถึงแปดโลจ้า นี่จ้า อันนี้กำลังเจริญเติบโตนะคะ ลูกกำลังจะใหญ่นะคะ นี่ ลูกกำลังใหญ่เลยค่ะ ลูกกำลังใหญ่พอดีพอดีเลยค่ะ ลูกแค่นี้หนักประมาณ กิโลครึ่งนะคะ ประมาณกิโลหนึ่งเลยจ้า อืมลูกนี้ใหญ่มากๆเลยค่ะ อืม นี่จ้า ปิดผ้าสแลมดำไว้นะคะป้องกันแสงแดด ผิวสับปะรดจะได้ไม่ไหม้ค่ะแดดแรง มาเบิ่งลูกนี้กันจ้าใหญ่บ่ ว้าวลูกนี้ประมาณสามสี่กิโลนะคะ แต่ยังไม่ค่อยสุกค่ะยังไม่สุกเลย อ่ะห่อไว้จ้าพี่น้องนี่ก็ใหญ่จ้า ว้าว ลูกนี้ใหญ่มากๆจ้า ใหญ่มาก ใหญ่พี่น้องเอ้ย ลูกเดียวกินได้สามสี่คนจ้า เสร็จจากเยี่ยมชมสวนสับปะรดเสร็จเรียบร้อยนะคะพี่น้อง แม่นางตองอูก็จะพามาเยี่ยมชม <laughs> สวนทุเรียนกับสวนมังคุดค่ะ กะ แม่นางตองอูก็ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำสุผู้สุคนที่ คิดฮอดคิดถึงเป็นห่วงเป็นใยตลอดมานะคะแล้วก็ ถามข่าวถามข้าว สุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะก็ขอขอบพระคุณนะคะ ขอบคุณคุณแม่ Laa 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 ชีวิตต่างแดนนะคะ ที่ส่งกระเป๋าสวยๆมาให้ตองอูได้สะพายสวยๆขอขอบคุณหลายๆ ขอให้คุณแม่ สุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยรวยโด่งโด่งดังๆ คิดสิ่งไหนก็ขอให้สมมุ่งมา่ปรารถนาค่ะ เอาไว้สำนีตองอูขอลาไปแล้วจ้า บรรยากาศธรรมชาติ พ้อกันใหม่จ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบายจ้า